บอยใส่อีกปะเนี่ยอ๋อก็บอยไง พี่บอยไง พี่บอยเอง
รู้จักพี่บอยไหม รู้จักไหมพี่บอยอ่ะ สวัสดีครับมาดึกจังครับผม หาแต่ตื่น บ่หาแต่ตื่นแล้วหาแต่กินข้าวแล้วหาแต่อาบน้ำแล้วก็เลยมาไล่ต่อ ฮ่าพ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว สวัสดีครับไม่เจอนานคิดถึงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม โอ้ยเสียงเป็นยังครับเสียงเป็นยัง <laughs> ขายขำตลอด ขายรอขายเทวันนี้พ่อก็ขายขำ สวัสดีครับอันนั้นสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีลูกบอยสวัสดีครับผม สวัสดีครับลูกสวัสดีครับแม่ รักและคิดถึงเด้อค่ะคิดถึงครับแม่คิดฮอดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หาทำนอกนะ คิดฮอดกันบ่เนาะ อยู่บ้านเจ อยู่เจหรือบ้านผมอีหยังเนาะบัดนี้คำถามของ เอฟเฟกต์ วันที่25นี่สิไปใส่แขวแล้วเด้ เอาละเอาละขี้ข้านลิ้นแล้ว
สร้างเสียงเอาออกซะเออเอาออกแล้วแหละเอาออกแล้วเอาออกแล้วมาถูกช่องมาดิบ่ถึกบ่ถึก บ้านเจหรือว่าอยู่บ้านเขตอยู่บ้านเจครับอยู่บ้านเจครับ เปิดออกครับเสียบอยแมนครับคุยกันก็ได้เนาะครับเนี่ย โอ้ ไม่จบมันก็บ่จบหรอกแม่มันขึ้นจมูก <laughs> เสียงมันขึ้นจมูกครับ หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าออกจากใจ กินข้าวแล้วยังครับกินมาม่าไปครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบดึกแบบซิมีหยังกินอีกบ่ มาหมอม้อยก็ได้เนาะแม่เนาะ กินยาภูมิแพ้แล้วบ่ล่ะ ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยยาอยู่บ้านผมนะครับ พักผ่อนเยอะๆอย่านอนดึกหลายผมไม่นอนดึกครับผมนอนเช้า ทุบหอมแดงแล้วเอาไว้บนหัวเตียงนะคะช่วยได้ ย่านบักเจมันนั่น <laughs> นอนอยู่น้ำมัน นอนเบิดมือมื้อนี้ กำลังจะนอนว่าพอดีออกมาได้แล้วจ้ะ เสียงเปลี่ยนเลย หน้าใสอ่องตองมากบ่ใสเองไหนเนาะฟิลเตอร์เนาะ ปิดไฟแล้วก็ ใสบ่ปิดไฟยังใสอยู่บ่ คือรอแท้ครับว่านะแม่ก็เว้าโพด มื้อใดสิกลับไปให้สองเฒ่าน้ำส้มเห็นหน้า ใส่แขวแล้วพู้นล่ะครับ ใส่แขวแล้วพู้นล่ะเพราะว่ากลับไปกลับมาก็ ย้านมันเปลืองค่าน้ำมัน แฮ่งจนอยู่ช่วงนี้ โอ้ ทำตาเหล่แลบลิ้นพะนะโอ้ยอย่าหาเฮ็ดเถาะครับ ผู้ใดสิเป็นผู้เจ้านี่ก็สรรหาแต่แนวมาให้ข้อยเฮ็ดเนาะ ทำตาเหล่แลบลิ้นพะนะผู้ใดสิไปเฮ็ด เว้าตาย้านเนาะใส่แข้วก็สิไปใส่เหล็กครับใส่เหล็ก ใส่เหล็กจัดฟันนี่แหละไปติดตั้งอุปกรณ์จัดฟันจักสิเบิดเท่าใดบุ มันเป็นช่วงที่ได้พักเยอะที่สุดแล้วครับเพราะว่านับจากนี้ก็สิมีถ่ายรายการที มันก็บ่ทีดอกวะก็เดือน ละ2เทื่อ3เทื่อไปจั่งซั้นล่ะ ทำทุกครั้งที่ขอไป อัพเยอะไปบ่ครับน่าจะแม่นครับพี่ นอนเบิดมื้ออีหลีเดะมื้อนี้ ถ่ายรายการออกเสาร์ไหน ไม่ใช่เสาร์ใกล้จะถึงนี้มื้อนี้วันจันทร์แล้วแม่นบ่มื้อนี้วันจันทร์แล้ว น่าจะเสาร์หน้ามั้งครับน่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะอาทิตย์หน้า ถ้าบ่ผิดเด้ ถ้าบ่ผิดน่าจะอาทิตย์หน้า หน้าเปลี่ยนเลยถ้าดัดแขวพะนะ ก็ ส่ำนี้ล่ะก็ มันสิเปลี่ยนไปแบบใดก่อน เปลี่ยนไปแบบดีหรือบ่ดีก่อน มีหยังมากินอ่างบ่มื้อนี้บ่มี ป๊าดจนติล่ะบ่เป็นตาเหลือโตนแท้ <laughs> น่าจะแหลมอีกเนอะแต่นี่ก็แหลมบ่พอแท้บ่นี่ บ่แหลมดอกว่าหน้าผมเป็นจั่งใดแหลมบ่ อันนี้บ่ได้ใช้ อันนั้นเด้ มันออกนี่เรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพ อันนี้บ่ได้ใส่หน้าเลี้ยวคือจังอาจารย์เจโลอันนั้นเด้เลาไหลเด้บักเจเวลามันไหลมันสิใส่หน้าเลี้ยวแม่นบ่ เวลามันใส่ฟิลเตอร์อันเล TikTok อันนี้หน้าธรรมดาเด้นี่ถ้าใส่หน้าเลี้ยวก็ พูดน่ะ โอ้ หน้าน้อยอีหลีว่ะ ไอ้เจเลาก็สิใส่ประมาณนี้แหละหน้าเลาใหญ่ แต่ว่าข้อยบ่ใส่ข้อยออกบ่ได้เห็นบ่นี่ ไม่ใส่ฟันไม่ได้เลยนี่ฟันก็สวยแล้วพะนะโอ้ให้มาเจ้ามานั่นก่อน อย่าว่าน้องแม่ แก้ว โอ้ปวดตา ทำตาสองสันนำนะลูกทำสามสันได้บ่แม่ ทำสามสันไหม อันนี้ก็สองสันแล้วติล่ะเนี่ย มันแค่บ่ชัดซื่อ สิเฮ็ด โอ้อย่าให้ไปเฮ็ดหลายถอมันสิเป็นกระเทย <laughs> มันสิคือเกย์ เพื่อนเจไปไสไปเฮ็ดงานครับมันไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่ในเมืองนี่แหละ ปกติผมก็สิไปนั่งนี่มื้อนี้บ่ไหวขี้คร้านเมื่อยอยากนอนเพลีย ผมสิไปเฮ็ดคิ้วสองชั้นนี่ครับ บ่เฮ็ดตาสองชั้นนี่เอาไว้ก่อน สิไปเฮ็ดคิ้วสองชั้นก่อน เพิ่มความอวบขึ้นนิดหนึ่ง คิ้วสองชั้นแม่นสิไปเฮ็ดคิ้วสองชั้นแม่ ทำไงคิ้วสองชั้นจัก ลงมาใส่ฟิลเตอร์บ่ติเอาได้จัดให้ เพิ่มอย่างนี้ นี่บ่ใส่ฟิลเตอร์บ่ นี่คือบ่ใส่ฟิลเตอร์ อันนี้คือบ่ใส่ฟิลเตอร์ ซีดหน้าซีดบ่ <laughs> คุณขอมาเราจัดให้ อีหยังเนี่ย สองชั้นนี่จะข้างเฮ็ดข้างเดียวเฮ็ด คิ้วสองชั้นข้างเดียว บ่ใส่ก็รอครับพุ่นแล้วบ่ติครับ ธรรมชาติเด้ครับแม่นครับธรรมชาติลงโทษ กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป จะบอกว่าตัวเองหน้าเด็กใช่มิบ่ครับผม บ่ได้ว่าบอกว่าเจ้าของหน้าเด็กครับ อยู่ในร่างกายเนี่ยมีอยู่ส่วนเดียวที่เด็กครับ สมอง <laughs> มื้อนั้นเห็นไปนำอ้ายเจอยู่ร้านหยังนี่ล่ะจำบ่ได้ ไปนำเจร้านใดวะมื้อใด มื้อใด มื้อนั้นนี่คือน่าจะโดนแล้วล่ะเบิ่งทรง ไลฟ์เสยเอ้าหวัดดีครับหวัดดีอิหยังก่อนล่ะคุณสำรวยคุณสำรวย บ่เลิศเอ้าคือบ่เลิศ เป็นหยังคือบ่เลิศเฮ็ดจั่งใดคือสิเลิศ ขออนุญาตบล็อกพะนะอิหยังเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังคุณสำรวย แม่นค่ะน้องปอยไล่ชนไล่ชนไผบัดนี้ ข้อยไล่ชนไผ เอา ส้นฉันเอาแม่นบ่ <laughs> ข่อยบ่รู้เอาข่อยขอโทษเดียวล่ะ ข่อยขอโทษคุณสำรวยได้บ่เนี่ยผิดแล้วยังเนี่ยเจสำรวยบาสินอน ยังมากวดนักร้องอีกแน่เห็นบ่ไหนมีคนว่าเห็นเจ้าโดเด้คุณสำรวย เจ้าสิไปนอนบ่แม่นบ่สิมาว่าข่อยไล่ชนบ่แม่นแนวเด้ แต่ฉันเป็นคนดีฉันหลีกทางให้เธอบ่ นั่นนะแกงสิแกงยังไม่ เป็นรุ่นเอาอะไรเป็นคนที่ผมสนิทด้วยที่สุดแล้วคือเอ่ยแท้ๆไหมบอกกับเล่าไหม เอาจริงๆกับพี่ปอยเนี่ยคือเราเป็นเอ่ยแท้ๆเนี่ยนะ เหมือนกันเลยเหมือนกัน feel เดียวกันกับสุภัสสา feel เดียวแบบ ว่าหยอกว่าน้องหัวมันสุยางเลย feel เดียวกันเลยกับสุภัสสา อยู่น้ำเราเราสบายใจอยู่น้ำเราเราสบายใจ ปวงคือกันมัน บ่แล้วปวงกว่าแล้วปวงกว่า บัดดีเจะปล่อยคนนี้แล้วจนนี้ไปนอนเหรอ เอาแท้ บักจีมันมาบอกผมมันอยู่น้ำมันตรงบักดูมันบ่เคยบอกผมว่ามันมีร้านอาหารตามสั่งเนี่ยอยู่ใกล้ๆมันบ่เคยบอกผมเลยผมต้องสั่งแก๊บมาเสียเงินค่าส่งเพราะว่าบ้านมันอยู่ไกลไง บ้านมันอยู่ห่างจากร้านอาหารในเมืองอะประมาณ ไม่อย่างต่ำต้องมี 7-8 กิโลอ่ะ มันก็เลยค่าส่งมันก็เลยแพง ผมสั่งแก๊บแต่ละเทียนี่เบิดเทอละ200 300บางที400พุ่นเพราะว่าเขาสั่งเวลาผมสั่งมาผมจะสั่งมาเผื่อซุ่มนั่นกินน้ำบัดนี้มันหาแต่มาบอกผมว่ามันมีร้านอาหารตามสั่งเนี่ยอยู่ใกล้ๆมันมีร้านอาหารตามสั่งเนี่ยอยู่ใกล้ๆเข้าใจปะ มื้อนี้มันซื้อมา100ได้ กับข้าว ได้ข้าวกล่องกล่องนึงแล้วก็ได้อาหารอีกอันนึงอาหารแบบอาหารต้มยำกุ้งได้ต้มยำกุ้งกับ ข้าวอีหยังวะข้าวราดอีหยังจักอย่างเนี่ยละ ภายในราคาแค่100เดียว มันบ่บอกย่อมบอกผมอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่ ปรับเจได้ลูกสนามผมสิปรับมันอยู่ มึงไม่ให้กูไป เสียเงินสั่งแก๊บตรงบักหลายรอบมันดอก แต่ว่าณตอนนี้ก็คือต้องสั่งละไปสั่งอยู่ข้างบ้านตอนนี้ก็คือสิบ่มีแนวหยังกินดอก เอ้ยไม่ ขี่ไปซื้อเอาก็ได้ตัว พี่ไปเลือกซื้อเอาดีกว่า จักหน่อยก่อน อีกจัก5 นาที เดี๋ยวแม่สิโทรปรับให้ ปรับจากสองลังโอ้คืออยู่คืออยู่ บ่ปรับเป็นเงินสดครับ ปรับเป็นเบียร์ เอาซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในเมืองก่อน ไปหาซื้อหยังก่อน ทุกคนกะฟ้าวนอนหลับซะเด้อครับ เด้อมันดึกแล้ว เดี๋ยวผมไปหาหยังมากินก่อน ทุกคนหลับ เดี๋ยวผมกิน ไป